สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะพามาพบกับพี่นิรันดร์นะครับผมนะครับคนที่อายุเยอะที่สุดในคอร์สเรียนสตรีทไตโกของเรานะครับผมนะครับพี่เขาอายุ ห้าสิบเอ็ดปีนะครับผมนะครับแต่มีใจรักสตรีทฟุตบอลนะครับผมครับ
ทุกสิ่งต้องแลกมา no pain no gain live fast die young มันก็ Kurt Cobain
มาดูลีลาของเขานะครับจะเป็นยังไงนี่นะครับบล็อกหลอกไปทีนึงนะครับผม
Legendary
นะครับโอ้ย
เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นคนจริง
ลาคอเกต้าเคลื่อนออกไปแล้วนะครับผมนะครับ ทำยังไงครับดูจ้องจ้องอยู่อืม
ไม่ใช่ฐานะความดังหรือผู้หญิงทำจนยังมีโอกาสและถึงแม้จะทำพลาดเดินตามฝันแม้ตายก็คุ้มค่าเพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นคนจริง
step over นิดนึงนะครับผมนะครับ นะครับ นี่ turn บอลออกมานะครับผม turn บอลลูกนี้ turn บอลนะครับ turn บอล
ไม่ใช่ฐานะความดังหรือผู้หญิงทำตนยังมีโอกาสและถึงแม้จะทำพลาดเดินตามฝันแม้ตายก็คุ้มค่า
ขึงบอลได้เนียนมากเลยครับผมนี่เคาะไปเคาะมานะครับกระแทกบอลหลอกด้านหลังนะครับผมนะครับ กระแทกหลอกด้านหลังอีกทีหนึ่งเคลื่อนออกแล้วนะครับผมนะครับตอนนี้
คนเดียวก็สู้ไหวและกูไม่เคยคิดว่าเสียเปรียบจะให้ไปทำค่ายก็ยอมตายซะดีกว่าเสียเกียรติผ่านไปสิบกว่าปี
นะครับผม turn บอลได้เนียนมากนะครับผมดูนะครับ นี่นะครับยัง
but I'm still the same ก้าวเท้าขึ้นเวที
น้องๆก็ บอกว่าให้พี่โชว์ไปก่อนนะครับผมนะครับวันนี้นะให้พี่โชว์ไป
they will know my name
ก่อน
That mean I do something right
ยังไม่ แย่งนะครับผมนะครับ
I'm just doing my thing spit something ความคิดกูประหลาดแต่ความคิดมึงอุบาทและทุกๆคำที่กู spit กูพลิกวิกฤตเป็นโอกาสมา
ดูนะครับผมนี่นะครับ step การคลึงบอลของพี่เขานะครับผมนะครับ นะครับ
fuck กับทุกๆคำมึงเป็นเท็จ
พี่เขา นี่นะครับมาเรียนเป็น
แม่กูบอกเพชรจะอยู่ที่ไหนก็ยังเป็นเพชร
คอร์สแรกนะครับผมนะครับ อยากจะ
หาแต่คนเชียงใหม่มันคู่จะลันมันโนเพชรจะแอลเอ
นำเทคนิค skill ที่มีนะมาทดลองใช้ในนี้นะครับผมนะครับ
ก็ว่าที่ใดหากคืนปิดคือขิงทุกเม็ดไอ้แม่เย็ด กูพิมพ์ไม่เก่งอาชีพกูกูทำเพลงลูกผู้ชายชาติเชื้อคิดเองทำเองแฟนเพลงกูทุกคนจงรู้ไว้ว่าถ้ากูสู้คงสู้ไม่ได้เคียก็ให้มันรู้ไปเพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นคนจริง
พี่เขามานะครับดูนะครับ โอ้หลุดแล้วนะครับลูกนี้ นี่ท่าในปล่อยบอลหลอกนะครับผมนี่ปาดบอลนะปุ๊บ turn บอลนะครับผมเคลื่อนออกนะครับผม ยังแย่งไม่ได้เลยนะผมนะครับ แย่งยากมากครับผมนะครับ
ไม่ใช่ฐานะความดังหรือผู้หญิงทำจนยังมีโอกาสและถึงแม้จะทำพลาดเดินตามฝันแม้ตายก็คุ้มค่าเพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นคนจริง
ตัวก็ใหญ่ครับผมบังบอลดีด้วยนะครับผมนะกระแทกหลอกนะครับผม นี่นะครับผมไปบังไปนะครับ บอลอยู่ด้านนอกก็จะแย่งยากนะครับผม ดูแล้ว
ไม่ใช่ฐานะความดังหรือผู้หญิงทำตนยังมีโอกาสและถึงแม้จะทำพลาดเดินตามฝันแม้ตายก็คุ้มค่า
โอเคนะครับผมนี่อ่าดู step นี่นะครับบล็อกล็อกหลอกนะครับผม turn บอลนะครับผมนะครับได้เนียน
ยังไงก็ได้ถ้าหากพวกมึงยังคาใจ
มากสวยงามนะครับผม
อยากจะไปนรกไหม
นะครับ
เดี๋ยวพวกกูจะพาไป
ไม่น่าเชื่อนะผมนะคนอายุห้าสิบเอ็ดนะครับผมนะครับ
มึงมันลูกตุ๊ดไปเอากระโปรงมาใส่ไป และทุกๆชุดคือมึงไปโกงมาใช่ไหมโกงเขาทีละเพลงแม่ทำทีนักเลงไม่มีใครก็ทำมึงมึงสนุกส้นตีนตัวเองตุ๊ดทั้งนั้นไม่ใช่ชายล้วน
จะลีลาได้ขนาดนี้นะครับผมนะครับนี่ครับบอล นะครับสาย skill แบบนี้ครับผมนะครับเล่นได้อย่างนี้นะครับผม เอาแล้วครับบังบังจะตัวรอดได้ไหมครับดูมุมแคบแล้วนะครับผม
อย่างมึงมันไม่มีวัวผสมไอ้เหี้ยแม่งควายล้วนล้วนการกระทำของมึงที่บอกว่ามึงเป็นตัวจริงเพราะสิ่งที่กูน่ะเห็นอยู่มึงเป็นได้แค่ตัวปิงที่จะซัดพี่กูให้กูกลัวจริง
ก็ยังเอามาได้ออกมาได้นะครับผมนะครับ ดูครับกระแทกหลอกด้านหลังนะครับผมนะครับ นี่นะครับ อาจจะไม่ได้คล่องแคล่วเหมือนวัยรุ่นนะครับผมนะครับ
จะใส่ร้ายหรือใส่ไฟอย่าเอาแต่มัวพิมพ์เสื้อมึงต้นทุนต่ำแถมยังไม่ถึงสองร้อยโถไอสัตว์มึงหำน้อยแถมยังสมองน้อยมองน้อยตอแหลไปก็ไม่มีใครเขาเห็นด้วย
แต่ก็โอเคนะครับผมใน ระดับอายุขนาดนี้นะครับผมนะครับก็ยังสามารถเล่นได้นะครับผมนะครับ
กูรู้เวลามึงเยี่ยวมึงมองไม่เห็นโว้ยทำให้เราเป็นคนจริง
ดูนะครับนี่แต่ออกมานะผมนะครับ แย่งยากนะครับผมนะครับ
ไม่ใช่ฐานะความดังหรือผู้หญิงทำจนยังมีโอกาสและถึงแม้จะทำพลาดเดินตามฝันแม้ตายก็คุ้มค่า
ส่วนมากนะครับ ผมนี่พี่บอลติดเท้าก็มานะครับผมอืม ส่วนมากพี่ก็จะหลุดเองนะครับผมนะครับที่จะ
เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นคนจริง
เสียบอลนะครับผมนะครับ
ไม่ใช่ฐานะความดังหรือผู้หญิงทำตนยังมีโอกาสและถึงแม้จะทำพลาดเดินตามฝันแม้ตายก็คุ้มค่า
อ่าดูกันนะครับดูนะครับ ยังไม่รู้จะแย่งไงไอ้นี่เสียบอลแล้วนะครับ โอเค turn บอลออกมา turn บอลเคลื่อนนะครับผม
ทุกสิ่งต้องแลกมา no pain no gain live fast die young มันก็
นี่นะครับเพิ่ง เรียนมาก็นำ มาใช้เลยครับผม L shape ออกมาครับผมอ้าวไปเกอร์นะครับดูนะครับแย่มาก็ต้อง
Kurt Cobain
turn บล็อก
Legendary
turn ด้านหลังครับนี่บังบอล นะครับน้องๆยังไม่รู้จะแย่งพี่ยังไงเลยครับผมดูไปครับพอโดนหลอกอีกแล้วนะครับผมนะครับไปเกอร์แล้วนะครับผมหลอกว่าจะไปแต่พาเคลื่อนอ่าทีนี้จังหวะเสียไปเองนะครับผมอันนี้ปล่อยบอลหลอกนะครับผมนะเห็นใช้มาสองครั้งแล้วครับนี่ชอบใช้แล้วก็ turn บอลนี่บังบอลนะครับผม ดูนี่แหละครับผมนะครับฝึกนะครับ ฝึกเล่นสองเท้านะครับผมนำเทคนิค skill ที่เรามีนำมาทดลองใช้นะครับผม ดูนะครับเคลื่อนออกลูกนี้ โอเคนะครับผมสุดท้ายนี้นะผมนะอายุนะไม่สำคัญนะผมนะถ้าคุณอยากจะมาเรียนก็ได้หมดเลยนะผมนะครับนะครับใครสนใจก็มาเรียนได้ไม่ใช่สตรีทฟุตบอลไตโกไม่ใช่เรียนได้เฉพาะเด็กๆนะผมนะครับผู้ใหญ่ก็เรียนได้ผู้ปกครองก็เรียนได้นะผมนะมาพบกันนะครับ